คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากหมีหนังสือโดยหมีอัตพล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หมีหนังสืออีกครั้งใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับผม เป็น อี พี ที่ผมหยิบยกเรื่องราวที่ได้อ่านมาอีก อ่า เรื่องหนึ่งนะครับที่ถือได้ว่ามีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อาจจะพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นเรื่องราวของ แอปเปิล ในแต่ละสีนะครับ แอปเปิล เนี่ยเป็นผลไม้ที่เรารู้จักกันดี แล้วก็คุ้นเคยกันมานานนะครับ ซึ่ง แอปเปิล เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีกันอย่างมากมายหลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงนะครับมีหลายสีด้วยที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนะครับ ซึ่ง แอปเปิล เนี่ยนะก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ใช่ไหมครับที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหาง่ายแล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือ เอ่อมันจะหวานๆอมเปรี้ยวอะนะ รวมทั้งเนี่ยคุณประโยชน์ของแอปเปิลเนี่ยนะครับ ก็มีอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าแอปเปิลในแต่ละสีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปรู้จักกับแอปเปิลในแต่ละสีกันนะครับ โดยที่เรามาเริ่มกันที่แอปเปิลสีเขียวเป็นอันดับแรกนะครับ แอปเปิลสีเขียวเป็นแอปเปิลที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ แต่ค่อนข้างจะ ออกเปรี้ยวไปซะมากกว่า เปรี้ยวนำซะมากกว่านะครับ เนื้อของแอปเปิลเขียวเนี่ยนะครับจะค่อนข้างกรอบ แล้วก็ มีความสดชื่นนะครับ ทำให้แอปเปิลเขียวเนี่ยเป็นแอปเปิลที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับผม ส่วนคุณค่าทางโภชนาการที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ อันนี้จะขอหยิบยกมาเฉพาะตัวที่มันโดดเด่นเนาะของแอปเปิลเขียวก็คือหนึ่งเนี่ยมันให้พลังงานที่ค่อนข้างต่ำนะครับ อย่างที่บอกว่าแอปเปิลเขียวค่อนข้างจะมีรสชาติที่เปรี้ยวนำ มีความหวานเล็กน้อยนะครับ มีน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าแอปเปิลชนิดอื่น นะครับ เลยค่อนข้างที่จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะครับ หรือใครที่เป็นเบาหวานนั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้วยแอปเปิลเขียวเนี่ย เป็นแอปเปิลที่ มีไฟเบอร์ค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการที่จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ โดยที่จะลด ความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรค เอ่อ เกิดอาการท้องผูกนะครับได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผม แอปเปิลเขียวยังมีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูง ซึ่งวิตามินซีเป็นตัวช่วยนะครับต้านอนุมูลอิสระ ก็คือเป็นสาร antioxidant ที่จะช่วยลดความเสี่ยงนะครับต่อการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด ซึ่งโรคมะเร็งอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราไปทานหมูกระทะหรือว่าทานอาหารปิ้งอาหารย่างทุกวันนะครับ แล้วก็มากินแอปเปิลเขียวไปสองลูก แบบนี้ก็คงช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับผม มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามามีผลด้วยนะครับ เช่นว่าคุณทำงานใน กลางแดดกลางถนน อันนี้ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดหรือว่ามะเร็ง ผิวหนังแบบนี้นะครับผม ทานแอปเปิลเขียวก็อาจจะช่วย แต่ก็อาจจะช่วยไม่ได้มาก ทั้งนี้มันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าวิตามินซี เป็นตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากเป็นหวัดบ่อยๆ การทานแอปเปิลเขียวนะครับก็สามารถช่วยคุณได้นะครับผม มาดูกันต่อไปนะครับที่แอปเปิลอีกชนิดหนึ่งที่เรามักจะรู้จักกันดีนะครับ คงหนีไม่พ้น อ่า คงจะหนีไม่พ้นนะครับแอปเปิล สีแดงไปจนถึงสีแดงเข้ม ซึ่งแอปเปิลชนิดนี้เนี่ยก็มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะครับผม ทั้งที่เราเห็นกันก็คืออย่างพวก ที่เราเรียกกันนะครับว่าแอปเปิลนอกบ้างแอปเปิลกาล่าแอปเปิลฟูจิเยอะแยะไปหมดนะครับผม ด้วยรสชาติของมันเนี่ยแอปเปิลแดงเป็นแอปเปิลที่ มีรสชาติที่เป็นความหอมสดชื่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีความหวานฉ่ำ ทำให้แอปเปิลแดงเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็นิยมมากนะครับ เพราะว่าหาง่ายด้วยนะครับผม แอปเปิลแดงเป็นแอปเปิลที่อุดมไปด้วยสารนะครับแอนโทไซยานิน บริเวณเปลือกสีแดงเข้ม นะครับ เราจะเคยได้ยินเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี คนโบราณโบราณก็ดี หรือว่า เป็นคุณหมอหรือว่าเป็นนักโภชนาการก็ดีนะครับ เขาก็จะแนะนำว่าเฮ้ยเปลือกของมันน่ะ มีประโยชน์นะ อย่าทิ้งพยายามทานแอปเปิลทั้งเปลือกนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสารที่เป็น antioxidant ได้นะครับ เป็น antioxidant ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ ช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเซลล์ของเรานะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ นอกจากนี้แล้วนะครับ แอปเปิลแดงยังเป็นแอปเปิลที่ สามารถเก็บรักษาได้นานกว่าแอปเปิลสีอื่นๆด้วยนะครับผม นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีที่โดดเด่นมากเลยนะครับผม ทีนี้ถัดไปนะครับเรามาดูกันที่แอปเปิลสีชมพูไปจนถึงสีออกเอ่ออมอมแดงนะครับ สีแดงระเรื่อระเรื่อหน่อยนะครับ แอปเปิลชนิดนี้นะครับเป็นแอปเปิลที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์มากในเรื่องของรสชาตินะครับ เนื่องจากมีความหวานชื่นใจ แม้จะมีความกรอบน้อยกว่าแอปเปิลสีแดงนะครับ บางสายพันธุ์เนี่ย แอปเปิลสีชมพูเนี่ย มีเนื้อจะแบบว่าค่อนข้างซุยไปเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งแอปเปิลชนิดนี้นะครับ ก็เป็นแอปเปิลอีกชนิดหนึ่งที่มีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงมากนะครับผม เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ และก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อีกด้วยนะครับผม และสุดท้ายนะครับผม คือแอปเปิลที่เราไม่ค่อยจะได้พบเห็นกันตามท้องตลาดมากสักเท่าไหร่ เนื่องจากเป็นแอปเปิลชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างอาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือแอปเปิลสีเหลืองนะครับ ที่เราจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยๆนั่นเองนะครับ แอปเปิลสีเหลืองเป็นแอปเปิลที่มีลักษณะและรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เลย เริ่มจากสีของมันก็เป็นเอกลักษณ์แล้ว เพราะว่าแอปเปิลสีอื่นๆที่เราเห็นก็มีแต่เขียวกับแดงนะครับผม สีเหลืองจะเห็นได้ค่อนข้างน้อยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นก็คือรสชาติที่หวานละมุนลิ้นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ หวานกว่าแอปเปิลชนิดอื่นๆด้วยซ้ำนะครับผม แอปเปิลเหลืองเป็นแอปเปิลที่มีส่วนช่วยในการล้างสารพิษที่สะสมอยู่ในตับ ช่วยให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงสายตานะครับ เนื่องจากแอปเปิลเหลืองเป็นแอปเปิลที่มีวิตามิน วิตามิน เอ และวิตามิน ซี นะครับ ที่ช่วยลดความเสี่ยงของการ เกิดโรคต้อกระจกนะครับ เกิดอาการต้อกระจกได้อีกด้วยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคุณประโยชน์ของแอปเปิลในแต่ละสี ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดงเข้ม สีชมพู ไปจนถึงสีเหลืองนะครับผม ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้ไป อ่านมานะครับผมและหยิบยกมาฝากกันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้เข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับผมหรือว่าใครนะครับเคยทานแอปเปิลหรือชอบแอปเปิลสีไหนกันบ้าง เม้นมาบอกกันบ้างนะครับผม และสำหรับใครสุดท้ายนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ เนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกัน ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของหมีหนังสือ และฝากกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ เนื้อหาที่ช่องของหมีหนังสือจะนำมาฝากกันในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ